S O S Special สวัสดีต้อนรับกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เน่ตัวจริงเสียงจริงอยู่ตรงนี้ปรบมืออีกรอบนึงแล้วกันนะ
เย้ อื้อหือ
แฟนคลับเขาเยอะอะ
ครับ
ได้ข่าวว่าอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งตรงข้าม
<laughs> พอดีเขามีงานวันนี้ก็เลยต้องบอกว่า
มีงานมีงาน
มูฟไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็ตากแดดตากลมตามกันไป
ครับ ใช่ครับ
วันนี้มาอีกแล้วจะเจอกับน้องกันนะคะ มาพร้อมกับเพลงเพราะตลอดเลย
ครับ เนาะ
ทำไมเขาต้องให้คุณเป็นเพลงรักตลอดเวลา
ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดเพลงที่ดีมาก
ใครชม
ๆ นี่ไงชมหวา
<laughs> น้องชมตัวเองอ่ะเออ
คืออันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับผมกับอัลบั้ม
ค่ะ
ten Years of Love
อือหือ
นะครับเป็นเป็นบทเพลงรักจาก The Star ซึ่งผมเนี่ยประเดิมคนแรกเลย กับเพลงกาลเวลา
แก่สุด
ไม่ใช่ รอสุดเฮ้ยเออ
<laughs> เออ ถามพี่ๆเขาหรือยังเออ
ยังไม่ถามเลยครับผม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ปีนี้หลายๆคนแบบว่าตื่นเต้นมากกับการประกวด The Star
ครับ
ครบรอบ สิบ ปี ฉากก็ใหม่ อะไรก็ใหม่แต่ละคนก็แบบ
อ่า
โอ้โห ได้ติดตามไหมคะ
ได้ติดตามครับแล้วก็เห็นว่าแต่ละคนมาก็แบบว่า
เป็นไงบ้าง
เก่งๆทั้งนั้นเลยน้องๆแปดคนปีนี้รู้สึกว่าทุกคนพร้อมมากนะ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
แล้วก็แล้วก็ให้กำลังใจทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนทั้งแปดคนเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ของตัวเองเฉพาะตัวมาก
คราวนี้ สิบ ปี ถ้าเกิดแค่ The Star สิบ
ๆ ครับ
ดีๆ มันก็น้อยไป
น้อยไป
ต้องมีอะไรมากกว่านั้น
หนึ่งทศวรรษเนี่ยมันต้องมีความพิเศษเกิดขึ้น
อ่า
แล้วก็อันนี้คือความพิเศษที่ต้องบอกว่าผมรู้สึกดีใจที่ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
ten Years of Love นะครับผมก็เอ่อของการประเดิมเป็นเพลงแรก
อืม ค่ะ
จะบอกว่าเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าหลายๆเพลงในอัลบั้มนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีแน่ๆ ความหมายบวกแน่ๆ
อืม
แล้วก็หนึ่งเพลงที่ของการได้ร้องเนี่ยคือเพลงกาลเวลา
คำถามคือ ทำไมต้องเป็นกันคนแรก ทำไมต้องเป็นกันด้วย แล้วที่ <laughs> เออ
เออทำไมต้องแข่งกันด้วยครับ คือจริงๆผมไม่รู้ว่าเขาเลือกจากอะไรนะ แบบคนที่จะมีโอกาสได้ร้องแต่ละซิงเกิล
อืม
แต่ว่าอันอันดับหนึ่งคือเรื่องของหน้าตาสำคัญมาก
ใช่ สำคัญมากนะคะ
ถ้าเกิดว่าครับ ขอบคุณหลายๆคนที่ไม่เห็นด้วยที่ที่กรี๊ดด่าผมอยู่ที่
ค่ะ <laughs> อ่าโอเค
หลายๆที่นะฮะ
<laughs> ไม่เขาชมคุณเยอะอยู่
อ่าขอบคุณครับ
ไม่แต่แต่เรากำลังคิดว่ามันเป็นอัลบั้มที่บอกว่าฉลองครบรอบสิบปี
อ่า
แล้วก็แบบเป็นอัลบั้มเพลงรัก
เพลงรักใช่
แล้วแล้วเก้าปีที่ผ่านมาของ The Star มันไม่น้อยเลยนะ
ครับ มันไม่น้อยไง
มี มันรวมแล้วมันหลายชีวิตมาก
ใช่ครับ
ก็เลยงงว่ามันก็มีหลายๆคนอะถ้าพูดถึงอะอะจริงๆอาจจะเป็นแนวเพลงของกันเนี่ยเป็นเพลงรักมาก่อน
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรักแบบสุขสมหวังมีความสุข
อ่า
แต่ว่าคนอื่นๆก็มีนะทำไมต้องกันคนแรกล่ะ เออ
ไปถามพี่บอยครับ
แน่เดี๋ยวถามพี่บอยแล้วพี่บอย <laughs> ทำไมต้องเป็นกันด้วย
<laughs> พี่บอยอยู่นิวยอร์กนะ
อ้าวแค่นี้นะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วพอมาดูเนื้อ
โทรไปถามเองค่าโทรศัพท์เปลืองนิดนึง ครับ
เพลงเพลงนี้รู้สึกว่าเราจะเป็นเพลงรักแล้ว
ครับ
มันเหมือนแต่งมาเพื่อกันอะ
มันคือเพลงของกันเลยด้วยซ้ำ แล้วก็จริงๆแล้วเป็นเพลงของแฟนๆด้วย
อืม
ซึ่งจะบอกว่ากาลเวลาเนี่ยมันคือสิ่งที่เราได้มีโอกาสย้อนกลับไปนึกถึงวันเก่าๆ
ค่ะ
อาจจะเป็นแฟนๆตั้งแต่ The Star ปีหนึ่งก็ได้ อย่างผมเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็เป็นแฟน The Star ตั้งแต่ปีหนึ่งมา ตั้งแต่ปีพี่สนมาพี่นิวพี่จิ๋ว ดูมาเรื่อยๆ แล้วก็วันหนึ่งได้มีโอกาสมาประกวดเองกับ The Star ปีหก
อื ม
แล้วก็สำหรับหลายคนที่รู้สึกว่า อยากจะมีโอกาสได้กลับไปนึกถึงบรรยากาศเก่าๆซึ่งซึ่งหลายคนอาจจะเชียร์เดอะสตาร์ตั้งแต่ปีหนึ่งหรือว่าเชียร์ผมมาตั้งแต่ปีหกพอเรากลับไปนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าตั้งแต่วันที่ประกวดเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นวันที่รอบคัดเลือกหรือว่ารอบแรกในในคอนเสิร์ต
อือฮึ ค่ะ อือฮึๆ อือฮึ
นะครับผมมันก็สามารถมีความสุขได้กับทุกครั้งที่เรากลับไปนึกถึงมัน
แต่จริง ๆ แล้ว ณ ทุกวันนี้เนี่ยเวลาย้อนกลับเวลาไปคิดถึงปุ๊บเนี่ย กันก็ยังเห็นภาพทุกอย่างมันชัดเจน
ครับ ชัดเจนมากโดยเฉพาะตอนที่ผมอัดเพลงนี้นะ
มัน อ
คือตอนนี้ผืมจินตนาการภาพนะคือผมจะนึกถึงภาพที่แบบเฮ้ย
ม ค่ะ
เราไปต่อแถวตั้งแต่วันต่อแถวอะครับต่อคิวเราไปสมัครอะแล้วก็มาร้องเพลงครั้งแรกมีแฟนๆมาเชียร์เราครั้งแรกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า
อะฮะๆๆ อืม
พอภาพเหล่านั้นมันมันเกิดขึ้นในหัวเนี่ยมันก็ร้องด้วยความสุขที่แบบมันเกิดขึ้น
หลาย ๆ คนชมมาว่าเพลงเพราะมาก
เพราะเพราะ
นะคะ
ครับ
อ้าว <giggles> คุณปฏิเสธบ้าง
ขอบคุณมากครับหลายๆคนที่ชมมาเออไม่เพราะหรอกครับจริงๆแล้วผมก็แบบ
<laughs>
ร้องพยายามไม่เพราะที่สุดแล้วนะแต่พอดีด้วยด้วยเนื้อเสียงหรือว่าด้วยอารมณ์ที่แบบ
อา
มันดีจริงๆอ่ะมันก็เลยออกมาเพราะนิดนึงขอโทษทุกคนนะครับ
อาโอเคๆ เออ ๆ <laughs> แต่เราชอบนี้นะ มันเหมือนแบบว่าทุกอย่างมันแบบทำมาเพื่อคุณน่ะ
ใช่
รักกันมานาน ทุกเพลงที่ร้องด้วยกัน
อืม
ความผูกพันที่มีให้กัน
อืม
นับวันก็ยิ่งมีให้กันมากขึ้น อื้อฮือ
ใช่
นี่คือความรู้สึกทั้งหมดของหนุ่มกัน นภัทร
ใช่ครับ
สุดยอดจริง ๆ นะคะ
กาลเวลา
กาลเวลาเพลงนี้
อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันครับไม่ใช่แล้ว เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เหมือนจะบิวเข้าเพลงไง
<laughs> ไม่ ๆ ๆ จริง ๆ แล้วเนี่ย รอบเดียวไม่พอ มันต้องเปิดมากกว่านั้น
ใช่ ใครชื่นชอบนะครับขอเข้ามาได้ที่นี่เลย
เออ อือฮึ
เปิดให้ทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที
นั่นไง
ครับ
มองหน้าแล้ว <laughs>
เมื่อกี้เป็นแฟนแฟนส่งข้อความมาเยอะมากนะ
อะฮะ ๆ
แฟนๆตั้ม
<chuckles> เป็นแฟนท็อป
คือส่งมาทำไมครับผมวันนี้กันนภัทรมาก็ขอบคุณแฟนๆตั้มนะครับที่ที่ไม่ลืมกัน
<laughs> เออ อา ไม่ลืมกัน ก็บอก ก็ถามด้วยว่า เออ เป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
โอ้โห
ถามกันนะ
คือโปรโมทเพลงให้ตั้ม
เออ
ผมไม่สบาย
<laughs>
ฝากไว้ด้วยผมไม่สบาย
ไม่ได้แล้วตั้ม กันไม่ช่วย
ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ล้อเล่น ๆ เขาเป็นพี่น้องกัน
ครับ
เห็นว่าสนิทกันมาก
สนิทกันมาก
ค่ะ
นะครับทุกวันนี้ก็มีอยู่แบบไม่กี่คนหรอกครับพี่น้องเรามันก็แบบว่า
ทำไมคะ คือพี่คนอื่นเขาไม่คบแล้ว
นะ ไม่ใช่ ก็คบแต่ว่าสนิทกับตั้มเพราะว่าได้มีโอกาสร่วมงานกับสี่โพธิ์ดำ
<giggles> อา อือฮึๆ
แล้วก็รู้สึกว่านิสัยคล้ายกันมีความเป็นบ้านนอกเหมือนกันมีความพูดแบบเอ้ยพอพอคุยกับตั้มนึกนึกถึงเราตอนแบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับ
อะฮะๆ
ยังต้องการแบบพี่ที่ให้คำแนะนำเราแล้วเรารู้สึกว่าเออเราก็เป็นพี่ที่สามารถให้คำแนะนำตั้มได้ก็แบบจะคุยกันบ่อยๆอืมใช่
อืม กัน แต่เราว่ากันเรียบร้อยกว่าตั้มนะ
ผมร้อยกว่าเหรอ
อืม
บางทีเนี่ยพี่อาจจะมองผิด
<giggles>
คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบนิ่งๆแต่
อะฮะ แต่ถึงเวลา
แต่ถึงเวลา
ก็ลิงยิ่งกว่า
อืม
จริงไหมคะพี่คะ ลิงทั้ง ทั้ง ทั้งแก๊งไหมคะ
ลิง
ทั้งแก๊งเลยใช่ไหมคะ
ไปถามพี่ๆเขาได้
มัน
<laughs> ผมอยู่กับตั้มทีไรคือแบบสมมุตินั่งนั่งคุยกันอย่างเงี้ยนั่งงานงานประกาศรางวัลเลย
<laughs> อืม
ผมผมนั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อ เราเห็นภาพแล้ว <laughs> เออ
น้อง น้องชลีนนั่งกลาง
ค่ะ
ผมนั่งระหว่างระหว่างชลีนระหว่างชลีนน่ะคือผมกับตั้งนั่งนั่งนั่งแบบ
โดดโดด โดนคั่นกันอา
เออโดนขั้นกัน คุยข้ามหัวน้องเชลีน
<laughs>
แล้วแล้วผมก็บอกว่าเชลีนคือพี่คุยกันสองคนเชลีนก็อย่ามาขำกับพี่ได้ไหมมีสมาธิไปกับอะไรก็ได้ไม่ต้องนิ่งๆไปพี่พี่หนูทำไม่ได้จริงๆสงสารมาก
สงสารเชอรีนอะ <laughs> สงสารน้องมาก
ครับ
ก็คือสนิทกับตั้ม
นี่กับตั้มครับ
นั่นแหละก็แก๊งเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
แปลว่าตั้มทำให้กันเผยในแบบที่เราไม่เคย ไม่เคยคิดมาก่อน
ไม่ไม่ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ไม่แต่ลุก แต่ลุกกันดู ดูแบบ
นิ่งๆใช่ไหม
นิ่งกว่าดูเรียบร้อยกว่าไม่ถึงไม่ถึงตั้ม
ใช่ครับ เรียบร้อยกว่า
ตั้มนี่ลิงเลย
ลิงลิงลิง
ลิงเลยทีเดียว
ใช่ตอนนี้ก็รู้สึกจะเป็นตอนนั้นกำลังถ่ายหนังอยู่ให้กำลังใจน้องด้วยตอนนั้นเห็นรูปนึกว่าถ่ายเรื่องสังทองอยู่
ค่ะ <laughs> ดำเหลือเกิน <laughs> เขาทาครีม
ปี่เลยครับผม <laughs> ไลคีไลคี
ไม่ใช่ตัวจริง หรือว่าตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปแซวเขา ตัวเองจะมีไหมเนี่ย รอดูอยู่นะเนี่ย
อ่าสำหรับละครใช่ไหม
ใช่
รอติดตามเพราะว่าจริงๆแล้วมีมีมี plan คุยไว้เหมือนกันว่าจะจะมี plan ละครละครทีวีแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ยังไม่ลงตัวก็อาจจะเลื่อนไปก่อนแต่ว่าเรื่องของละครเวทีที่หลายคนคิดถึงกันว่าคุณเปรมจะกลับมาไหมกับการ restage สี่แผ่นดินครั้งนี้ครั้งหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
ลุ้นต่อไปครับ
ลุ้นต่อไป คราวที่แล้วร้อยรอบ
ร้อยรอบ
คราวนี้ประมาณสามร้อยรอบ
ใช่คนอื่นเล่นนะคนอื่นเล่นสามวัน
<giggles> คนอื่นเล่น <laughs> เฮ้ย ตอนนั้นร้อยรอบที่ผ่านมากันเล่นทุกรอบอะคะ
ทุกรอบครับนี่คุณไม่เคยไปดูเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
จริงเหรอ ก็เขาไม่ให้บัตรไง เลย ไม่ได้ไปดู
ทำไมคุณทำอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆนะครับผม
<laughs> ค่ะ คุณเปรม
ผมจะบอกว่าสี่แผ่นดินเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนควรดูครับ
<giggles> ควรดู ควรดู
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ แต่เรา แต่เราแบบว่า
ครั้งครั้งนี้นะ restage ถ้าไม่ดูอีกนะผมจะมาต่อว่าคนที่นี่อีก
<giggles> โอเคโอเค โอเคการสัญญาว่าจะไปดู
โอเค ครับผม
คุณต้องเล่นดีๆนะ
เดี๋ยวก่อนผมเล่นแล้วเหรอ <laughs> ผมยังไม่ได้บอกผมเล่นเลย
<laughs> อ๋อเหรอ <laughs> จะได้ดูจะได้ดู
ครับ ลุ้นต่อไป
จะได้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็ติดตามได้ผลงานเยอะแยะมากมาย แต่ที่แน่ๆเพลงเพลงนี้
ครับ
มิวสิกวิดีโอ
ครับ
ขนาดร้องยังเห็นภาพขนาดนั้นแล้วมิวสิกอะ
อ่า
ไม่ต้องถ่ายมั้งเก็บภาพเดิมมาใส่
<laughs> ถูกต้อง
<laughs> เออ
ถูกต้องแต่ว่าก็จะมีภาพปัจจุบันด้วยนะครับแต่ว่าก็จะรวมภาพแล้วก็แบบว่าเป็นเหมือนแบบภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นนะครับตลอดแบบว่าสี่ปีที่ผ่านมาของกัน
เออ อืม ค่ะ
ก็จะมีภาพเป็นแฟนด้วยใครอยากรู้ว่าจะมีหน้าตัวเองหรือเปล่าไปรอลุ้นกันใน
อา
เอ็ม วี กัน on air วันแรกวันที่สิบสองมีนาคมนี้ครับ
สิบสอง มีนา อีกหกวัน
ใช่ครับผม
วันนี้ปล่อยเพลง
วันนี้ปล่อยเพลง
แล้วก็อีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมาก็ได้ชมมิวสิกวิดีโอ
แน่นอน
ก็เป็น <chuckles> หนึ่งเพลงรักเพลงแรกจากอัลบั้มพิเศษ
ใช่ครับ
คุณมาพร้อมกับของพิเศษจากแฟนคลับ
คุกกี้ ครับคุกกี้เพราะรู้ว่าจริงๆแล้วจะรู้ว่าพอมากับดีเจคนไหนก็จะเอาของมาให้
แฟนคลับทำให้หมด อืม
รู้ว่าคนไหนกินเยอะก็จะเอาพวกของกินมาให้
<chuckles>
นะครับ
เขาเขาทำบอกไหมว่าทำเองไหม
<laughs> เขาไม่ได้ทำเองครับซื้อไป
<chuckles> จริงว่ะ
ครับ
แต่ทำแพ็กเกจเอง มีรูปคุณทุกอย่าง
<coughs> ใช่ครับ
แปลว่าจริงๆแล้วเป็นแฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่แบบ
ใช่
ประกวดเลย
เหมือนเงาอะครับเหมือนเงาไปไหนไปกัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ไปนี่โผล่ตรงนี้ไปตรงนู้นโผล่ตรงนู้น
เออ
ครับผม
เหมือนเล่น <chuckles>
มัน
เล่นซ่อนหากันอยู่น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักมันเป็นความผูกพันที่แบบตอนนี้เหมือนกับเขาเป็นครอบครัวเราอะครับ
อือหือ
ขายไม่ได้
แต่เชื่อว่าถ้าเกิดเขาหายไปสักนิดนึงนี่คุณต้องแบบ
happy มีความสุขที่สุด <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ คุณต้องคิดว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่มันคงแบบเป็นห่วงอะคือแบบเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะมีชีวิตไปอยู่นานแค่ไหน
พี่บอยคะ <laughs> โอเคโอเค
แต่ทุกวันนี้เราก็รู้สึกดีใจที่มีเขา ครับ
พี่บอยคะกันหลายอารมณ์มาก <laughs> ตอนนี้เออ
อ่า
แปลว่าซ้อมละครเวทีอยู่
ซ้อมไว้
<laughs> ระหว่างสัมภาษณ์
นานเลยซ้อมไว้นานมาก
ซ้อมไม่นานเลย
ครับ
มาร้องเพลงนี้ไปแล้วเดี๋ยวได้ชมมิวสิกวิดีโอสิบสองวันนี้มาแล้วก็ร้องสดๆในสักนิดนึงไหม
ใช่ อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา
ยังเดี๋ยวก่อนสิ
วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไปขอเอ็กโคเพิ่มนิดนึง
เขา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 
ให้ทุกทุกครั้งที่เธอเธอได้ยินเพลงนี้มาได้ให้รู้ว่ายังมีใครอีกคนคนคนโอเคครับผม
ทำแอคโคให้ตัวเองด้วยเริ่มตรงนี้แหละ พอบอกให้
กาลเวลาจากกันนภัทรพัฒน์พัฒน์ครับครับครับ
พัดพัดพัดโอเคค่ะพอบอกให้ร้องก็ร้องเลยนะ
ครับ
ไม่ได้รอให้ป่งปิดอะไรก่อนเลยนะ
ไม่ต้องปิดครับ
ไม่ต้องปิดลองทับไปเลย
เป็นคนจริงเป็นคนจริง
เอาไปจริงๆบอกปุ๊บทำปั๊บ
บอกปุ๊บทำปั๊บ ชอบไหมครับเพลงนี้
<laughs> ชอบค่ะ
ชอบนะ
ค่ะ
เปิดไปบ่อย
โอเคค่ะ
ครับผม
นะคะ
ขอบคุณครับ
ใครสัมภาษณ์ใครแล้วงงจริง อ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มพิเศษละกัน
ใช่ครับ
คราวนี้บอกได้ไหมว่าคนอื่นๆล่ะคะที่ว่าหล่อสูเสียคุณที่แบบว่าหรือว่าจะสวยขนาดไหนที่จะได้ตามมาในอัลบั้มนี้
บอกไม่ได้จริงๆ
นั่นไง
ต้องรอลุ้นว่าซิงเกิลต่อๆมาเนี่ยจะเป็นใครกันบ้างแต่ว่ารับรองว่าแต่ละเพลงเนี่ยมีความพิเศษแล้วก็มีความน่าฟังทุกเพลงแน่นอนเอาเป็นว่าอัลบั้มนี้เนี่ย
<chuckles> อือฮึ
ten Years of Love เนี่ยคุณเปิดฟังในรถปุ๊บเนี่ยยิ้มได้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบื
อ ม
ใช่ครับ
ส่วนใครที่มีอยู่ในความทรงจำอยู่แล้วก็อาจจะมีน้ำตาซึมบ้าง
อ่า
อ่านะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์นั้น
<chuckles> เสียดาย
<laughs> เสียดาย
เนี่ยเหมือนจะดีไงอืมดูสินะก็ฝากผลงานนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับอืมอืม ใช่ครับ
ค่ะให้การฝากถึงน้องๆ ที่ The Star
The Star จริงๆไม่ค่อยอยากฝากมากนะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาลืมเรา <laughs> ไม่ใช่
<chuckles>
ครับคือก็อยากจะฝากถึงน้อง The Star ปีสิบนะครับผมตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานเลยเข้มข้นมากๆมีแต่ไม่บอก
มีมีใครในใจหรือเปล่า มีเหรอ แล้วโหวตเปล่า
โหวตดิครับกลัวเขาตกรอบ
<chuckles> เออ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 
อยากใครรักใครโหวตรักใครชอบใครต้องโหวตเขานะครับไม่อยากให้เขาตกรอบก่อนต้องโหวตเยอะๆนะครับผมก็จะบอกว่าดีใจที่มีรุ่นน้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ขึ้นกับ The Star นะครับดีใจที่มีน้องๆแปดคนที่มีความสามารถมากๆแล้วก็แต่ละคนมีเส้นทางที่ชัดเจนมากๆจริงๆหลายคนก็เป็นในสายเต้นสายร้องก็มีแล้วก็มีความสามารถที่แบบว่ามีเสน่ห์ครับหล่อสวยกันทุกคนปีนี้
ค่ะ อือหือ อือหืออือหือ ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้สู้ๆนะครับผมแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะตั้งใจกับทุกๆวีแล้วกัน
อือหือ
จะคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ที่บ้านนะครับผม่
นี อันนี้ภาคหล่อ
พักรอ
ความเป็นจริงที่อยู่ข้างใน
ความจริงยังไงเอาเฮ้อะเอาแล้วก็เอา
<laughs>
สบาย
การได้ทุกเรื่องจริงๆอ่ะ <laughs> เออทำไปเถอะ
สบายอยู่แล้วน้อง ทำไปเถอะเต็มที่
เต็มที่ เออนะ
พี่เชื่อว่ายังไงทุกอาทิตย์ก็ต้องตกรอบทีละคนอยู่แล้ว
โอเคถูกต้องอันนี้เห็นด้วยไม่ต้องเป็นพ่อหมอก็รู้
นะครับ เอาเอาเป็นว่าใครรักใครชอบใครอย่าลืมโหวต
อ่ะ
ใครจะเป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยก็
อยู่ที่คุณ
รออยู่ที่คุณใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่จริงๆมีหลายๆครั้งที่แบบเอ้ยชอบคนนี้ชอบคนนี้แต่ไม่กดไง
อืม แต่ไม่กดไง
ทำไมเธอออกไปแล้วมานั่งเสียใจร้องไห้
ถูกต้องแล้วพอเขาตกรอบก็มาเสียใจทีหลังไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์
ไม่ได้นะ เออต้องกดต้องกดนะคะแล้วถึงอัลบั้มของคุณเพลงของคุณล่ะฝากเลย
ใช่ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่โหลดคุณก็เสียใจทีหลังเหมือนเดิม
อืม
เหมือนกับเพลงของผมอะกาลเวลาเนี่ย
ค่ะ
คุณได้มาตอนนี้คุณต้องรีบฟังเดี๋ยวคุณจะไปบอกว่ากับคุยคนอื่นไม่รู้เรื่องว่าเฮ้ยเพลงมันเพราะจังเลย
เออ
เพราะอะไรยังไม่ได้ฟังเลยนี่ไงคุณไม่ได้โหวตไงคุณไม่ได้โหลดไง
อืมนั่นไงไม่ได้โหลดโอเค
ไม่ได้โหลดนะไปโหวตปนกันแล้วปนกันแล้ว
<laughs>
อย่าลืมนะครับโหลดด้วยนะครับผมเพลงของผมนะฮะกาลเวลาก็เป็นเพลงที่เนื้อหาดีมาก
ค่ะ
พูดถึงความรักที่อ่าเป็นมุมของกาลเวลา
อืม
แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแล้วก็ตามแต่ว่าทุกครั้งที่เรากลับไปนึกถึงมันมันอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เราก็สามารถมีความสุขกับมันได้ทุกครั้งที่เราคิดถึงมัน
อืม ค่ะ
กาลเวลาครับผม
นี่แล้วก็เป็นศิลปินเบอร์แรกที่พี่บอยไว้วางใจให้เปิดอัลบั้มนี้เอาปรบมือเขาหน่อยแล้วกันนะอ่าอ่าอ่า
ขอเสียงพูด้วยพูพู
เอาเป็นปืนแทนโดนยิงแทน
พี่ข้าวมา
โดนยิงแทน
ครับผม
ก็เลยเป็นเบอร์แรกก็แบบว่าเอาแบบเอ่อยอดดาวน์โหลดสูงสูง
สูงสูง
อยู่สักประมาณสิบวันไม่ลงเลย
ครับผม วันที่สิบเอ็ด
วูบ
<laughs> โอ้พี่อ่ะ
ก็สิบปีไง
อ่ะสิบปี
สิบวันสูงๆต้องบอกแฟนคลับว่าโหลดเยอะๆโหลดหลายๆรอบ
โหลดเยอะสิบวันสูงสูง
เครื่องนี้โหลดแล้วเดี๋ยวโหลดเครื่องหนึ่งอีกเบอร์หนึ่งโหลดให้มันครบ
อ่ะหรือว่าโหลดไปแล้วปุ๊บเครื่องเดิมลบโหลดใหม่ <laughs> เอ้าทำได้ไง
จริงเหรอ
มันก็ได้ยอดเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เสียตังค์ทำไมหลายรอบ <laughs> เข้าใจเออเอาเป็นว่าละกันก็โหลด
อย่าลืมนะครับผมฟังเพลงนี้เพลงเพราะจริงๆ
จ้ะ กับกาลเวลาของกันด้วยนะคะเขาบอกอยากฟังอีกหนึ่งรอบใช่ไหม
จ้ะ ครับ เฮ้ยเปิดเหรอ
อ้าวเปิดสิกันขอ
ที่นี่ที่นี่เวลาเยอะครับชอบจังอ่ะ
กลับบ้านก่อน เล่นเล่นตลกเสร็จแล้วโอเค
น่ารักอ่ะที่เนี่ย ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณกันมากๆนะคะ
อีกสักหนึ่งรอบครับผม
อีกสักหนึ่งรอบสำหรับเพลงของกันกับกาลเวลา
จ้าขอบคุณครับ
เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามผลงานด้วยไม่ว่าจะเป็นละครทีวี
อ่ะ
ละครเอ่อเวที
เทวีเวที
<laughs> เวที
หรือว่าศิลปินต่อๆไปในอัลบั้ม ten Years of Love จะเป็นใคร
เอาแล้วอัลบั้มของคุณเนี่ยจะมีอัลบั้มเต็มให้เราได้แบบว่าติดตามอีกไหมซิงเกิลของตัวเองอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงรอไปไลฟ์ลงซีดีก่อนเดี๋ยวผมมาปล่อย
เอาเหรอ
<laughs> ยังยังยังตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะมีโอกาสได้รวบรวมเป็นอัลบั้มหรือเปล่าแต่ว่า
อือหือ
จากซิงเกิลที่ปล่อยมาหลายๆเพลงเนี่ย feedback ดีมากๆก็มีโอกาสสูงมากๆครับ
ค่ะ ใช่ใช่เพราะเพลงของคุณออกมาทุกเพลงติดชาร์ตหมดเลย
ดีใจมากๆขอบคุณครับ
คนขอเยอะมาก แฟนคลับกันก็ขยันขอเพลงกันเยอะๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าโปรโมทแล้วค่อยมาขออะไรอย่างเงี้ยต้องขอตลอดตลอดตลอด
ครับผม ใช่ มันต้องขอตลอดไม่ใช่วันนี้กันมาแฟนคลับตั้มโผล่มา
เออ อืม <laughs> ก็แฟนคลับกันก็ขอเพลงคุณไงเออ
ครับผม รักรักรักน้องตั้มรักน้องตั้มครับผมไม่สบายครับผม
เขารักกันเขารักกันคุณจะเมาอะไรเขาไหม
ครับ ครับก็
เดี๋ยววันหลังเขามาแล้วที่เขาเมาคุณต่อ
ก็อยากถามตั้มว่าเออทุกวันนี้ก็ดีใจดีใจที่เป็นน้องชายพี่
อืมอืมอืม
ก็เจอล่าสุดไม่นานมานี้
ค่ะ
นะครับที่บอกว่าไปรักษาสิวเนี่ย
เมื่อวานนี้ อ๋อ
ไปรักษาสิวมาเนี่ยคือตั้มเป็นคนที่แบบแพ้อะไรง่ายไง
อือหืออือหือ
ตอนนี้ไปรักษามาอยากอยากถามว่ารักษาให้หน้าเรียบหรือว่าหน้าเละ
<laughs> นี่แฟนคลับเขาเยอะนะ เดี๋ยวเขาส่งไปบอก <chuckles> อ๋อเป็นห่วงน้อง
แฟนคลับตั้มเหรอ ไม่คือผมเป็นห่วงน้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายหนัง
อืมอืม
แล้วก็แบบตากแดดบ้างโดนโคลนโดนเครื่องสำอางเข้มๆบ้างก็
อืม ค่ะ
อยากดูแลมากๆตอนนี้เริ่ม
อือฮึ
เหมือนแบบ
แล้ว <chuckles> หูดำ
ผ่านสงครามโลกมาสามครั้งละ
<chuckles> อืม
เหมือนวิ่งหลบระเบิดมาครับก็อาจจะมีสะเก็ดสะเกิดบ้างเป็นห่วงน้อง
อาจ้ะ เออ รอติดตามนะคะ <laughs> เออ
ดูแลตัวเองเยอะๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแฟนคลับ
ผมว่าแฟนคลับผมเขาตั้มด่าผมเลยนะ
ไป เออ <laughs> ค่ะขอการเวลาของของของ
ครับผมฝากเพลงด้วยนะครับแฟนคลับตั้มนะครับ อืม ใช่ครับ กาลเวลาเสร็จปุ๊บสบายดีเลย
โอ้ย ใช่แล้วเวลาขอเนี่ยตามเพลงเดียวไม่ต้องขอละอ่าวันนี้กาลเวลาและสบายดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม ครับผม
ทุกครั้งนะคะ
อ่า
วันนี้ขอบคุณกันมากๆนะคะนึกว่ามาเล่นตลกกัน
ครับ
โอเค
จ้า ขอบคุณครับ
ส่งอีกหนึ่งรอบให้คุณได้ฟังด้วย คุณต้องร้องดังๆตามไปด้วยนะ มันจะมีท่าเต้นไหม
เฮ้อ ไม่มี
<chuckles> แบบโยกโยก
เพลงกาลเวลาจะมาเต้นทำไมครับ
ก็มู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 อะไรอย่างงี้ไงเออ
มูมูไปได้ได้
ลองดูไหมเดี๋ยวอัด ไอ จี ลงไปลงให้ <chuckles> ดู
เพื่ออะไรครับประจานเนี่ย
<chuckles> ฟังเพลงนี้ดีกว่านะคะกาลเวลาของกันนภัทรค่ะ
ครับ กาลเวลาของกันนภัทรครับ
S O S Special.